เอา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดี FC ต้าเม็คโครเสมิงทุกท่านครับผมเอา มางานดูงานขุดสระอีกแล้วครับปลูกทุเรียนนะจังหวัดจันทบุรีนะครับกับทีมงานพวกกันด้วยผู้ใหญ่พีทนะ กับ Sumitomo นะครับมาวันที่2แล้วพี่น้อง กับน้องเปรมชัยนะ Sumitomo SS 210นะครับนี่ ดำถอยดินปากบ่อครับ ลงชั้น2นะพี่น้องขยายสระเก่า เล่นดินแข็งซะแล้วพี่น้องเอ้ย แข็งโป๊กเลยอะเป็นก้อนเลยไม่รู้ดินหรือหินอะ ดูง่ายๆก็เหมือนลูกลังนะ เนี่ย โอ้โห ลงชั้นนี้เจอแข็งแล้วพี่น้องเอา น้ำ3คันครับเมื่อวานนี้ก็วิ่งกันแล้วชั้นแรกรอดอยู่วะ โอ้โหไปแล้ว โอ้โห เอาให้ลึกที่สุดเลยครับลึกเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะบ่อนี้นะครับ พื้นที่ก็จะแคบหน่อยพี่น้องสระไม่ใหญ่นะครับสระเล็กๆนะขยายใหม่นะ ครับถอยลงมาทีละคันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ฝนตก วันนี้อากาศเลยเย็นสบายเลยมาดู Sumitomo ครับนู่น ใหญ่ๆนะ5ตักเต็มพี่น้อง นี่กับน้องเปรมชัยนะครับเปรมชัยแมคโครนะนี่ ทีมงานจังหวัดจันทบุรีนะครับงานขุดสระปลูกทุเรียนนะครับขยายสระเก่า ดู ทรงพลังสุดๆพี่น้องมุ้งขีใหญ่ๆนะครับ 0.93 นี่ ดินเจอแข็งๆอ่ะไม่รู้หินหรือดินแหละแข็งโป๊กเลยพี่น้อง จนได้ทุบแหละ โน่นวางนิ่มๆมาเบา อายุยังน้อยวัยรุ่นขับนะพี่น้องหล่อด้วยนะครับตามเป็นคนมันเริ่มบอกคนหล่อเลยนะครับ คนจังหวัดสกลนครนะครับนี่มาขับหากินไกลอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับน้องเขา หน้าตาโคตรดีเลยพี่น้องหล่อด้วยนี่ ทางงานชาวบ้านเขาเรียกว่ากินหมูพี่น้องยืนบนตักสบายๆตักเต็ม เนี่ยครับ ไปแล้วปิ๊ก เจอ5ตักเต็มไปแล้ว3คันพอดีสวยพี่น้อง เทใกล้ๆนะครับเทล่องนะ ล่องปาล์มเนี่ย3คัน ดินแข็งโป๊กเลยโอ้โห ขนาดชั้น2แล้วเนี่ย บางคนก็จะสงสัยนะครับทำไมเขาปาดเขาเปิดไม่ลึกนะ เท่าที่ตาไปโคสเมืองสังเกตก็คือว่าถ้าปาดลึกเนี่ยรถมันจะวิ่งยากพี่น้อง ค่อยๆปาดลงไปนะปาดแค่เม็ดเดียวเองนะครับเนี่ย ถ้าเราอยู่ดีเราไปขุดลึกเลยเหมือนชั้นแรกเนี่ย น้ำมันจะวิ่งยากพี่น้องมันชันเกินนะครับ เห็นไหมครับตาไปโคสเมืองก็มีความรู้เหมือนกันนะ เอาจากประสบการณ์นะเรามองนะ ทำไมเขาไม่เปิดลึกเปิดแค่เม็ดเดียวเองนะครับเพื่อให้ดำวิ่งง่ายนะสามันเล็กนะครับ อยู่ดีถ้าเปิดลึกเลยรถดำวิ่งยากแน่นอนนะพี่น้องมันชันนี่ น้ำโคตรใสเลยนะครับสูบน้ำจากปลาแล้วโน ไม่รู้แห้งยังเดี๋ยวไปดูอยู่นะครับนี่ ตักสอง ปุ๊บ โอ้งัดทีดินแตกหมดเลย มันเป็นเหมือนหินลูกรังไงพี่น้อง นี่ มาวันที่สองครับก่อนกลับสุราษฎร์นะมาชมมาอัปเดตคลิปหน้างานปรึกษาของน้องเนาะนะครับตาไปโคสเมอร์ ภูมิใจนำเสนอครับ นี่ไปละ ยังไม่โหดครับยังขึ้นไปสบายสบายอยู่พี่น้องเนี่ย ดูอะ งัดทีแข็งโป๊กแข็งโป๊กเลย ถอยลงอย่างเดียวพี่น้องมันแคบ ฝั่งนั้นสระเก่ามันลึกนะฝั่งโน้นน่ะนี่ ดู หินแหละพี่น้อง ตอนนี้ขุดสาเนียมมากเลย เนียมเนียมเนียมลงเป็น สังเกตว่าดินแบบนี้เขาจะลงแบบชันเลยพี่น้องถ้าเปรียบเทียบก็คือ1 ต่อ 1เลยนะครับแบบนี้ คนขับเขาจะอ่านงานเลยตรงไหนดินจะสไลด์ดินไม่สไลด์นะถ้าดินแบบนี้เขาจะขุดชันลงไปเลยแต่ถ้าว่าดินเหมือนพี่บอยขุดครั้งก่อนพี่บอยก็จะบอกว่า slope มันจะลาดหน่อยมันจะนอนหน่อยนะครับแล้วแต่ดินแล้วแต่พื้นที่นะนี่ก็ดูฝั่งโน้นนะครับเห็นไหม ชันๆมันยังไม่สไลด์เลยพี่น้อง โน่น โอ้โห หล่อโคตรๆ Sumitomo คันนี้เนี่ยสวยครับ อยากดูตอนที่มันลึกเนาะน่าจะมันนะครับ ช่วงนี้ทุเรียนกำลังเป็นลูกเล็กๆนะเดี๋ยวอีก2 เดือนเนี่ยโอ้ยตัดกันระหน่ำเลยพี่น้องนะเนาะ สวนทุเรียนเนี่ยโอ้น่าลงทุนครับ สวนทุเรียนเนี่ย ถ้ามีตังค์นะ ตามไปโกสเมืองไม่มีตังค์อะ เนี่ยเมื่อกี้ก็เอาช็อตเด็ดเอาให้ดูแล้วเมื่อกี้เด็กคันนี้เนี่ย ลงผิดที่ครับชีวิตเปลี่ยนพี่น้อง ดีนะคนขับ เขาออกตัวเร็วนะครับก็ถอยลงมาเลยนะครับแต่ถ้าบืนยังไงก็ไม่ขึ้นพี่น้องมันตกร่อง ใจเย็นๆทุกพี่ นี่ รถหล่อๆรถสวยๆนะครับ Sumitomo สวยจริงนะตามไปโกเสมอยังชอบเลย ขี่รถมาไม่ไกลจากที่พักนะครับ มาจังหวัดจันทร์เนี่ยสนุกครับมิตรภาพดีทุกคนเลยนะครับ อัธยาศัยดีครับคนจากจังหวัดจันทบุรีดินี่ ทั้งคนรวยคนจนธรรมดาโอ้เท่าเทียมกันหมดครับพี่น้องนะครับ ใช้คำว่า นิสัยดีมากๆครับคนจันทร์เนี่ยนะครับตามแมคโครสะเมิงยังชอบเลยนะครับอันนี้สัมผัสจริงนะไม่ได้อวย นี่ตักสอง ตักสาม อีกตักครับ แต่แปลกนะทำไมมันเต็มเร็วแท้ เต็มแล้ว เนี่ยเต็มแล้วครับพี่น้อง ไป ขึ้นสบายๆเอา เดี๋ยวพาไปนั่งข้างบูมครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครสะเมิงด้วยนะครับกับงานขุดสระจังหวัดจันทบุรีเนาะ เดี๋ยวไปนั่งข้างบูมครับดูงานงัดหินก่อนนะครับสำหรับที่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ